สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปเก็บมะม่วงนะคะ ก็เก็บมะม่วงไปขายค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะนำไปส่งนะคะ ไปส่งขายนะคะ ก็มะม่วงก็เหลือไม่เยอะแล้ว เพราะช่วงนี้คือมะม่วงมันวายแล้วนะคะ เราก็จะเก็บเท่าที่เราสามารถจะเก็บได้นะเพื่อนตอนนี้พ่อกับแม่มายาก็กำลังจะสอยมะม่วงนะคะ ก็คงจะพอได้ค่าขนมนมเนยนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนก็คง ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามะม่วงเรานี่ก็คือ มะม่วงธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ห่อไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรนะคะ คือแบบบ้านๆเลย <laughs>
ถอยลงมาหน่อย มันอ่อนเดี๋ยวหักโค้งลงมา ค่อยๆจัดไว้ดีๆ
กิ่งเปาะจะตายมะม่วง
นั่นน่ะ
เนี่ยเป็นพวงนี่นั่น
พอแล้วสีพอแล้ว
ก็คือเรื่องความรั้นนะคะ ก็จะห้ามไม่ได้
เดี๋ยวพี่น้องจะหาบังคับขึ้นต้นไม้อีก
เนี่ยเพื่อนมะม่วงที่เก็บมา
ลงมาได้แล้ว
ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลย เบ๊กๆเลย นี่เป็นมะม่วงนะคะทองดำ มะม่วงโบราณนะคะพวกนี้ หากินค่อนข้างยากนะคะพวกนี้ เพราะคนเขาไม่ค่อยจะปลูกกันเท่าไหร่ ตัดใบตองนะคะ ไปรองหลัง ผลไม้ นี่ไงเอานี้ไปด้วยสิ เนี่ย อันเนี้ย การเนี่ย เอาไปด้วย การนั้นก็เอาไปเถอะนะ มะม่วงแก้วนะคะ
เก็บทั้งขั้ว อยู่ก็เน่าหมด
ลูกใหญ่
มีใบด้วย
แมลงวันทองเจาะจะเน่าเนี่ย
สดๆจากไร่
ดูมักอะไรเนี่ยทำไมไม่เคยใหญ่ขนาดนี้ ลูกเริ่มเลยมองแก้วเลย นั่นไงตรงนั้นอีกลูกหนึ่งนะ นู่น
ไหน
นั่นน่ะ เนี่ย ใบมันบังอยู่นะ
เดี๋ยวไปดูสินี่ค่ะมะม่วงแก้วจะเก็บไป ขายโลละไม่5 บาทก็ 10 บาทค่ะ
มะม่วงทองดำปลูกเก็บไปแล้วครับเนี่ย
จะไปขายตลาดนัดค่ะวันนี้ ของมายาค่ะ แม่ก็คุณพ่อมาช่วยกันเก็บมองกล้องหน่อยค่ะคุณพ่อคะ นี่ค่ะ
เนี่ยลูกที่สวยทั้งนั้นเลย <laughs> ที่ร่วงทิ้งก็มีฮะ <laughs> เก็บไม่ไหว
นี่ค่ะเพื่อน <laughs> มองลูกใหญ่ เราไม่ได้ห่อนะคะปีนี้
เอาลูกแดงๆสิ
ปีนี้ไม่ได้ห่อ
นู่นลูกนู่น ปีนี้แม่ไม่ได้คิดเลย แม่ลูกนี่ เด็ดทั้งขั้วนู่นมาขั้วเล็กยาวๆอ่ะ
ไม่ค่อยสุกแล้ว ไม่รู้แก่แล้ว
แกเอาขั้วยาวๆลูกนั่น ลูกใน นี่ละเอามาลูกเอาเด็กขั้วยาวๆมา
มันดูแดงเพราะมันโดนแดด ไม่ใช่ว่ามันสุกนะคะ
ไม่ต้องเอามาแล้วพอสิพอละ
คือมะม่วงแบบว่าใหญ่กว่าตะกร้อนะคะเพื่อน มีความพยายามอย่างสูง โอ้โห <laughs> ใหญ่กว่าหัวอีกมั้ยน่ะ
มา
<laughs>
ใครไม่รู้ว่าสมโอ
2 4 5 10 ลูกนะคะ ประมาณ10 ลูก 10 ลูกก็ได้ประมาณ ครึ่งตะกร้าแล้วด้วย <laughs> ลูกมันใหญ่มาก
ว่าไง
<laughs> ลูกเบิ่ม
เดี๋ยวกิโลท่าน
จะไปขายโลละ10 บาทครับใครต้องการรับประทานเชิญเลยครับ
โล
2 โล 2 โล 2 ขีด
2 ขีด 2 โล 2 ขีดลูกหนึ่งก็
กิโลฝ่า
ตกประมาณโลกว่าๆนะคะ
โลละ10 บาทนะคะ
ปอกมะม่วงเพื่อน มะม่วงนี้ก็คือมะม่วงที่ มันเน่านะคะเราจะ นำไปให้ปลาค่ะ ปลาชอบกินมะม่วงก็คือมันหิวอ่ะมันก็ต้องกินเนาะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็พ่อแม่เขากำลังจะ จัดนะคะ มะม่วง เพื่อที่จะนำไปขายนะคะขายตลาดนัดค่ะเพื่อน ถ้าเกิดว่าเปิดร้านนะขายของเราก็ไปวางหน้าร้านแต่เผอิญว่าเราปิดร้านนะคะ14 วัน
โควิดรบกวนเหลือเกิน
ปีนี้แมลงวันทองกวนนะเยอะมาก
กำมังลูก แล้วกำมังนี้ใส่นะลูกเดี๋ยว
เมื่อเช้าแม่ก็ไปให้ปลากินแล้วก็ลอกมากินต่อ แมลงวันเยอะมาก ปีนี้ไม่ได้กวนมะม่วงนะ <laughs> เหตุผลที่ไม่หว่านลงไปนะคะเพื่อน มันจะจมนะเพื่อนก็เลยวางไว้กับตลิ่งนะคะให้ปลามัน แบบว่ากระเสือกกระสนมากินเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลูกปลาตัวเล็กๆอ่ะ มันว่ายขึ้นมาได้ใช่ไหมมันก็จะได้มากิน ส่วนปลาตัวใหญ่ๆมันก็จะ ว่ายขึ้นมาเอง <laughs> ตัวใหญ่ๆ ถ้ามันว่ายกันมาเองตัวใหญ่ๆมันก็จะกระเสือกกระสนขึ้นมามันเอง ปลานิลปลาดุก ปลาทับทิมนะฮะ นี่ค่ะเพื่อน อร่อย ผลไม้นะคะ มีกินหลากหลายเลย อร่อยจะไปกินไป <laughs> ร่วงเต็มเลย เดี๋ยวมาเก็บใหม่ ตอนนี้ก็ หลังจากเก็บมะม่วงเสร็จก็นะคะ นั่งกันคนละมุมกอดเข่าเจ้าจุก ร้อนมากๆค่ะเพื่อน นอนทับหัวน้องน้องหายใจออกไหมเนี่ย เน็ตสะดุด ก็นะคะเก็บมะม่วงได้นะคะ50กว่าโลนะคะเพื่อนก็เราก็นะคะนำไปขายที่ตลาดนั้นนะคะ ขายโลละ10บาทค่ะเพื่อนโลละ10บาท ถ้าเกิดว่า ขายหมดก็คงจะนะได้ประมาณ500กว่าบาท ถ้าเกิดขายหมดนะ ถ้าเกิดขายไม่หมดเราก็จะ นำมากวนนะคะ ถ้าเกิดว่ากินไม่ทันหรืออะไรยังไงเราก็จะให้ปลาหรือไม่ก็แจกจ่ายญาติพี่น้องนะเพื่อน นี่ค่ะ อันนี้ไปเก็บนะลูกหม่อนมา ก็ช่วงนี้ก็มีผลไม้กินแบบ เยอะเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนนะผลไม้นู่นนี่นั่นมะม่วงนะคะ อะไรในสวนออกขนมขนุนมี มากมายหลากหลายนะคะ ส่วนลำไยเนี่ย ช่วงนี้ไม่ได้มีแล้วเนาะลำไย ตัวนี้ก็มีเงาะ ทุเรียนนะคะ เงาะทุเรียน ลองกองนะที่มี ที่ซื้อกินอยู่บ่อยๆ ปีนี้ทุเรียนนะคะออกติดลูกแล้วค่ะเพื่อนแต่ว่าโดนพายุทุเรียนก็คือไม่ติดลูกแล้วไม่ได้กินเลย สุดท้ายก็ต้องไปซื้อเขากินเหมือนเดิม <laughs> อร่อยค่ะ ขายได้ไปนะคะ12 โลแล้วนะคะเพื่อนมีคนมาซื้อที่บ้านเนาะ ก็ขายได้120 บาทค่ะเพื่อน <laughs> ได้พอได้ค่าขนมเนาะ คลิปนี้นะคะก็ไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ